ถึงแล้ว
ให้เอิญขึ้นรถคันนี้
ถึงแล้ว โอเคนะ เดี๋ยวไปดูนะ คลื่นแรงๆวันนี้ครับ โอเค ลมแรงมาก คลื่นแรงมาก มากับทีมงาน
เอาโทรศัพท์ให้ร้านได้เด้อบัดนี้
แดดโคตรร้อน โอเค เดี๋ยวค่อยมาดูกัน ตกปลายาก ไม่ได้แน่นอน นี่มาถึงแล้วนะครับ นี่แหลมแม่พิมพ์นะครับ ก็ ทะเลด้านหลังนี่ลมแรงมากในวันนี้ รู้สึกว่าพายุเข้าช่วงนี้นะครับ ส่วนผมที่คิดว่าจะมาตกปลาก็ น่าจะแห้วนะฮะ สังเกตจากคลื่นนะครับ ตรงนู้นน่ะ เป็นคล้ายๆลมฝนลมนะฮะ มืดมาเลย ก็ อดเลยนะครับ เรื่องการตกปลาแห้วกิน เดี๋ยวให้ดู ลักษณะคลื่นน้ำนะครับ เยอะมาก แบบน่ากลัว กลายเป็นน่ากลัวไปเลยนะครับ ไม่กล้าเล่น เด็กก็ยังเล่นอยู่นะ แต่ว่าผู้ปกครองคุมนะครับ นี่ต้องเอามือบังไมโครโฟนไว้อะ ลมแรงมาก นี่บรรยากาศตรงแหลมแม่พิมพ์นะครับ ลมแรงมากนะ เดี๋ยวให้ดูนะครับ เดี๋ยวนิ่งๆสักพักให้ดูก่อนนะฮะ จริงๆอ่ะผมจะต้องเอาเบ็ดลงแล้วอ่ะ แต่ว่า ไม่ไหว สุดๆเลยดูคลื่นลม เดี๋ยวเนาะ ครับผมตอนนี้ก็ 5 โมงเย็นแล้วนะ 5 โมงเย็นแล้วนะ แต่ว่า ยังไม่ได้ตกปลา ยังไม่ได้เอาเบ็ดออกจากรถเลยนะ เพราะดูนะฮะ คลื่นลูกเบิ่มเลย นะครับ แล้วก็มีฝนตกปล่อยๆนะฮะ ต้องได้เอามือบังลำโพงไว้ตลอดเลย นะ แต่ว่าถ้าถามว่าวิวสวยไหมโคตรดีเลยตอนนี้ลมแรงนะฮะ โอเคเปล่า ก็ ยังอยู่แหลมแม่พิมพ์นะ มาตรงด้าน แหลมด้านเหนือมั้ง นะฮะ บรรยากาศดีเลย เดี๋ยวจะไปถ่ายตัว คลื่นทะเลจริงๆให้เราดูแล้วกันนะครับ นี่คลื่นลมจริงๆนะฮะวันนี้พายุเข้านะครับ นี่นะก็ยังมีคนเล่นเล็กๆน้อยๆนะเล็กๆน้อยๆ แต่ว่าคลื่นลมแรงจริง ต้องได้เอามือบังไอ้ตัวตรงลำโพงไว้นะครับ ก็ทะเลสวยไหมสวยแต่ว่าคลื่นลมแรงมาก น่ากลัวเลย สวยป่ะ ก็สวยนะชอบ ช่วงพระอาทิตย์จะตกเลยสวยมาก ก็ จองไว้อะถูกวัน แต่ว่า ไอ้พายุอะมรสุมอะมันจะมาวันไหนก็เราก็ไม่รู้นะครับ มาก็โดนมันพอดีเลย ก็ ยังไงเพื่อนๆที่ อยากจะมาเที่ยวทะเลหรืออะไรก็ เช็ค ดูพยากรณ์อากาศให้ดีก่อนแล้วกันนะครับ อย่าเพิ่งจองอ่ะ มาหาที่นี่ก็ได้นะครับ รีสอร์ทหรือบังกะโลโฮมสเตย์หรืออะไรมีเยอะแยะนะครับ โอเคครับ มี ของกินเล่นนะครับ ของกินเล่น แล้วก็ มีครับ
ลมแรงมาก
แรงมากนะครับ
หนาว ฝนตก
กินอะไรจ๊ะ
กินไอติม
ไอติม ก็ <laughs> มาถึงทะเลได้แดกไอติมกัน โอเคก็มี
เจอฝน
ข้าวโพดเนยนะครับ
อร่อยมาก
อร่อยไหมครับ
อร่อยค่ะ
อร่อยนะครับ ลมแรงมากนะฮะ
ตอนนี้หนาวค่ะ
หนาวเลยอ่ะ พูดจริงๆนะดูจากผมอ่ะ
ละลายหมดแล้ว
ดูจากผมเอาอ่ะ แรงจริงนะครับ
ไอติมละลายหมดแล้ว
แล้วผมก็ถ้าผมเอาเบ็ดลงนี่คงไม่ต้องพูดถึงอ่ะ ขี้เกียจเก็บเบ็ด
ละลายไวมาก
โอเคครับ นี่ช่วงกลางคืนนะครับ ของแหลมแม่พิมพ์นะฮะ ก็แลนด์มาร์คเขานะครับ มีตัวหนังสือกลับหัวแล้วไม่รู้ แลนด์มาร์คเขานะ อันนี้ก็มาเดินด้วย จ๊ะเอ๋ ก็ สิงโตนะ ตรงนี้เป็นสิงโต สิงโตแล้วลูกใครไม่รู้นะครับ ลมทะเลคลื่นก็ยังแรงอยู่เหมือนเดิมนะฮะ แต่ไม่รู้ว่าพรุ่งนี้เช้ามันจะเรียบหรือเปล่า ถ้ามันเรียบผมก็จะพอจะลงเบ็ดได้ นู่นนี่นั่นนะ
เดินไปลงทางลง
เนี่ยนะ ก็ช่วงกลางคืนนะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นสิงโตกับเด็กเนี่ย ผมไม่รู้ว่าเป็นเรื่องอะไรนะ ก็ยังไม่ได้อ่านนะครับ ดูนะ เห็นไหมมีสิงโตกับเด็กนะครับ ก็ ไม่รู้ว่าเป็น รูปปั้นของใคร เป็นลูกยักษ์นะครับ มีเขี้ยวนะฮะเป็นรูปยักษ์นะครับ ซึ่ง ก็ไม่รู้ไง เดี๋ยว หาที่อ่านก่อนนะครับ ไม่มีชื่อไม่มีอะไรนะครับ เนี่ยนะด้านหลังเขาเลยนะ อ๋อเหมือนสินสมุทรไหมหรืออะไร
เนี่ยตรงนั้นก็จะมี The Toy
The Toy Art Resort ตรงรีสอร์ทที่ผมอยู่อ่ะเขาก็มีคณะทัวร์หรืออะไรมาลงนะ ก็ร้องเพลงกันเสียงไอเฮฮาปาร์ตี้นะครับ ส่วน คลื่นตอนเนี้ยโอ้อย่างแรงอ่ะ มองเห็นไหมเส้นคลื่นอ่ะ จริงๆเส้นคลื่นมันก็จะเป็นสีขาวๆอ่ะนะ แล้วทีเนี้ยเราดูจะเห็นเฉพาะเส้นคลื่นอ่ะ แต่เราไม่รู้ว่ามันแรงหรือไม่แรง แต่เรารู้ว่ามันคลื่นมันเยอะมาก เห็นป่ะ เนี่ยคลื่นมันเยอะมาก ไม่รู้ว่าแรงไม่แรงนะครับ แต่คลื่นเยอะมากก็ อนุมานได้เลยว่า อดเลยรอบนี้ผมอดตกปลา เอาไว้เจอกันทริปเกาะล้าน โอเคครับ ก็วันนี้วันที่2นะครับ ของการมา เที่ยวนะ ที่ แหลมแม่พิมพ์ระยองนะครับ สำหรับวันนี้วันที่2นี่ก็ทะเลก็รู้สึกจะ อารมณ์เย็นๆหน่อยนะ แบบนี้นะครับ ก็ ลมเย็นลงแล้ว แต่ว่าจะลงเบ็ดก็โคตรร้อนเลยตอนนี้ ร้อนมากๆนะครับ แดดร้อนมาก อันนี้ก็น่าจะช่วงเวลามันเที่ยงแล้วแหละ ก็คงจะไม่ได้ตกปลาแล้วสำหรับทริปนี้นะครับ ไว้เจอกันทริปหน้า ก็จะมี วันที่9ถึง14เดือนหน้าก็ ม่อนแจ่มเชียงใหม่นะครับ แล้วก็ ตอนที่ไปม่อนแจ่มก็น่าจะมีไปเที่ยวบ่อตกปลาหรือว่าไปเยื่อปลาในบ่อนะ ส่วนทริปถัดไปก็น่าจะเป็นที่เกาะล้าน ไดหมึกตกหมึกนะครับ ก็จะเจอกันที่นู่น เดี๋ยวผมจะเอามาลงให้ดูนะครับ สำหรับทริปนี้ก็แห้วเรื่องตกปลาไป ก็ไม่ได้ตกปลาแล้ว ก็ยังไงไปชมกันคลิปหน้าครับผม ยังไง ถ่ายก่อน มุมนี้มันในนั้นนะ ตรงนี้แหลมแม่พิมพ์นะ แลนด์มาร์คเขาเลยนะ ใหญ่มากนะครับ อันนี้ก็เตรียมถ่ายรูปแหละ แต่ผมไม่ได้ถ่าย ไม่ได้บอกเขาว่าจะถ่ายวิดีโอ
ไม่พูดแดดมันร้อน
ครับ วันที่2สำหรับการอยู่ที่หาดแหลมแม่พิมพ์นะ หาดนะ แหลมแม่พิมพ์เนาะ ระยอง เป็นไงมั่ง เต็มจอเลย เป็นไงมั่ง
ร้อน
ร้อน อากาศ โอเคไหม หันไปดู
มันมีน้ำน่าเล่น
ตามหน้าเล่นนะครับ
ฝนไม่ตก
ฝนไม่ตกด้วยเมื่อวานฝนตกไม่น่าเล่นเลยนะครับ
เมื่อวานฝนตกทั้งวัน
เหมือนที่ว่าเมื่อวานนี่แหละ คือถ้าใครจะมานะครับ ถ้าใครจะมา ก็ดูพยากรณ์อากาศด้วยมาเที่ยวทะเลนะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะ คือ คุณไม่ได้มาช่วงเทศกาลช่วงอะไรอ่ะ คุณก็ ไม่ต้องจองก็ได้ หรือจะโทรเช็คก่อนก็ได้ สำรองไว้ก่อน ไม่ถึงขั้นจะไปจองอ่ะ คุณมาถึงก็เยอะแยะเลยทั้งโฮมสเตย์ทั้ง บังกะโล ทั้งรีสอร์ท ทั้งโรงแรมนะครับ เพียบเลย ถ้าไงก็มาเที่ยวกันดูนะครับ นี่แหลมแม่พิมพ์นะครับ ระยอง เดี๋ยวสักหน่อยก็จะได้กลับละ นี่ก็จะเที่ยงกว่าแล้ว โอเคครับ โอเค หมดแล้วนะครับสำหรับทริปนี้ก็ นี่ ทะเล ที่อยากจะมา เมื่อวานนี้ก็ว่าจะตกปลา แต่ก็ไม่ทันละ พายุเข้าฝนลง น้ำคลื่นแรงก็น่าจะประมาณเท่าเอว ก็เลยกลายเป็นว่าไม่ได้ตกปลาซะงั้น ก็ ถ้าไงก็รอคลิปหน้านะครับ ก็น่าจะเป็น เดือนหน้า ก็จะเป็นที่เดือนหน้าจะเป็นที่ม่อนแจ่มเชียงใหม่ ซึ่งอาจจะมีบ่อตกปลาก็อาจจะไปตกได้ แล้วก็ปีหน้าอีกรอบหนึ่งก็น่าจะเป็นช่วงเดือนมกราคมกุมภาเป็นทริปเกาะล้านนะครับ ก็ได้หมึกตกหมึกกัน ยังไงค่อยไปเจอกันที่นู่นนะครับ